The Truth เจาะลึกจริง
นายพลรัสเซียงัดแมนแพดซองแบ็คฮอคสหรัฐร่วง ทหารเคียฟเสียชีวิตยกลำ สุดทึ่งพรานมีการใช้ไรเฟิลล่าสัตว์สอยโดรนยูเครนร่วง จากที่กองทัพรัสเซียค่ะได้มีการเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่และก็รุนแรงขึ้นในภูมิภาคยูเครน ซึ่งก็มีการดำเนินนะคะเกือบตลอด สอง ปีที่ผ่านมา การสู้รบค่ะยังคงสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจและกำลังพลรวมทั้งยุทโธปกรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายยูเครนที่มีความสูญเสียจำนวนมากกว่า ล่าสุดค่ะวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาเว็บไซต์ท็อปวอร์มีการออกมารายงานถึงสถานการณ์ของยูเครนที่ถูกโจมตีครั้งสำคัญว่าแหล่งข้อมูลของรัสเซียค่ะมีการรายงานกองทัพรัสเซียมีการยิงเฮลิคอปเตอร์ยูเครนตกพร้อมกับกองทหารที่กำลังมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านโคชินกาของรัสเซีย ความพ่ายแพ้ของโรเตอร์คราฟต์เกิดขึ้นในลูคาชอฟกาของภูมิภาคซูมียูเครน ตามข้อมูลของศัตรูค่ะพยายามที่จะยกพลขึ้นบกอีกครั้งในโคชินกา และก็มีการนะคะสร้างภาพเหตุการณ์ขึ้นมาโดยมีการถ่ายคลิปวิดีโอให้เห็นเหมือนว่าพวกเขากำลังเข้าควบคุมการตั้งถิ่นฐานของรัสเซียเอาไว้ได้ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วค่ะเป็นการสร้างภาพเพื่อแสดงความปรารถนาของ TikToker ชาวยูเครนเท่านั้น เพราะหากพิจารณาดูให้ดีค่ะจะพบว่าไม่สามารถเป็นไปได้เลยตามที่คลิปวิดีโอมีการเผยแพร่ออกมาเนื่องจากเฮลิคอปเตอร์ที่มีการบินไปในพื้นที่ลูคาชอฟกาถูกทหารจากกองพลทหารราบที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด แห่งกองทัพรัสเซียยิงตก โดยพลปืนต่อต้านอากาศยานโจมตีเฮลิคอปเตอร์ด้วยเวอร์บาแมนแพดทั้งนี้ค่ะบนเฮลิคอปเตอร์นั้นก็มีทหารยูเครนอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาย ซึ่งส่วนใหญ่ค่ะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ธรรมดาด้วย แต่คาดว่าค่ะน่าจะเป็นกองกำลังพิเศษบางประการ เนื่องจากพวกเขาค่ะถูกสั่งยกย้ายให้เข้าไปอยู่ในบริเวณพื้นที่โคชินกาสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์นั้นก็มีการให้ข้อมูลที่แตกต่างกันออกไปค่ะ แหล่งข้อมูลบางส่วนรวมถึงนักข่าวทหารเยฟเกนี พอร์ดัมนีก็ยอมรับว่าอาจจะเป็น ยู เอช หกสิบ Black Hawk ของสหรัฐอเมริกาที่มีการถ่ายโอนไปยังยูเครน แต่คนอื่นนะคะก็บอกว่ามันอาจจะเป็นมิก ยี่สิบสี่ จากกองหนุนของกองทัพอากาศแห่งกองทัพยูเครนก็ได้ พอดัมนี่ค่ะกล่าวว่าทหารของกองทัพรัสเซียมีการยิงเฮลิคอปเตอร์ศัตรู ยู เอช หกสิบ Black Hawk ที่ผลิตในอเมริกาตกพร้อมกับทหาร โดยเครื่องบินข้าศึกถูกทำลายในพื้นที่ลูคาชอฟกาของยูเครน บนเฮลิคอปเตอร์ขนส่งของกองทัพมีผู้โดยสารมากถึง ยี่สิบ คน พอดัมนี่มีการรายงานในช่องเทเลกราฟของเขา โดยมีการเสริมว่าเป็นการยากที่จะระบุรุ่นของเฮลิคอปเตอร์จากซากที่มันพังและก็เละมาก อย่างไรก็ตามค่ะ มีรายงานว่าซากเฮลิคอปเตอร์นี้ถูกเพลิงไหม้อยู่ห่างจากชายแดนรัสเซียประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร ใกล้กับบริเวณลูคาชอปกาของยูเครน และพบว่าในภูมิภาคเคิร์ดใกล้กับพรมแดนยูเครน นายพรานชาวรัสเซียคนหนึ่งค่ะ ได้มีการยิงโดรนยูเครนตกด้วยปืนไรเฟิลล่าสัตว์ตามที่หน่วยงานระดับภูมิภาคมีการระบุ ชายคนนี้เป็นเพียงสมาชิกของกลุ่มอาสาสมัครเท่านั้น โอ้โห คุณผู้ชมคะ แค่ระดับอาสายังฝีมือขั้นเทพขนาดนี้ โรมันสตารวอย ผู้ว่าการภูมิภาคเคิร์ดก็มีการเขียนในช่องเทเลแกรมของเขาค่ะ ซึ่งก็ออกมาชื่นชมพรานคนนี้ทันที เขาบอกว่าในพื้นที่ชายแดนแห่งหนึ่งของภูมิภาคเคิร์ด นายพรานท้องถิ่นที่เข้าร่วมทีมอาสาสมัครที่มีความสมัครใจได้มีการยิงโดรนยูเครนด้วยปืนไรเฟิลล่าสัตว์ตก ซึ่งผู้ชายคนนี้ควรได้รับรางวัล สตารวอยค่ะกล่าวว่าฉันคิดว่าสมควรที่เขาจะได้รับรางวัล ฉันขอขอบคุณทุกคนที่คอยรักษาความปลอดภัยของเราในวันนี้ และผู้อยู่อาศัยในพื้นที่ชายแดนสำหรับความอุตสาหะและความอดทนของพวกเรา ขณะเดียวกันช่องเทเลกราฟ True Major ทหารผ่านศึกได้รวบรวมโดรนแล้ว ซึ่งก็มีการเสนอให้มีการจัดตั้งโบนัสค่ะสำหรับผู้ที่สามารถยิงได้ด้วยปืนในนามของประชาชนและผู้ประกอบการ ยิ่งไปกว่านั้นค่ะในพื้นที่ชายแดนนั้น พบว่ามีปืนไรเฟิลล่าสัตว์อยู่เกือบทุกบ้านเลยทีเดียวในภูมิภาคเคิร์ด แม้ว่าการล่าสัตว์ค่ะจะถูกห้ามมาเป็นเวลา สอง ปีแล้วก็ตาม ก็ไม่ได้มีการสั่งห้ามสำหรับการจัดการกับโดรน เอาละล่ะค่ะคุณผู้ชมงานนี้โดรนกลายเป็นเป้าฝึกไรเฟิลไปซะแล้ว แถมการจัดการถ้าทำได้สามารถได้รับรางวัลอีกต่างหาก ฤดูการล่าโดรนได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ ดังนั้นผู้ที่จะเข้าร่วมในครั้งนี้ค่ะ ต้องมีการมอบโดรน ยู เอ วี ที่ตกเอามาเป็นหลักฐานว่าสามารถล่าได้อย่างประสบความสำเร็จ ซึ่ง ยู เอ วี ที่ถูกมอบนี้ก็อาจจะมีการนำไปใช้เป็นอะไหล่ก็ได้ค่ะ ในขณะเดียวกันทหารแนวหน้าก็ได้มีการพูดคุยกันมานานแล้วเกี่ยวกับความจำเป็นในการที่จะติดตั้งปืนลูกซองพร้อมกับตลับกระสุนให้ตัวเอง โดยบอกว่านี่อาจจะเป็นวิธีที่น่าเชื่อถือที่สุดในการยิงโดรนแทบทุกชนิดตก ทั้งไรเฟิลทั้งลูกซอง งานนี้สนั่นทั่วพื้นที่แน่นอนค่ะ สหรัฐเสียหน้าแรงไนเจอร์ยุติทางทหารแล้ว แต่เพิดรีบถอนทัพทหารออกพ้นประเทศ ขณะที่รัสเซียค่ะมีการติดอาวุธเพิ่มชุดใหญ่กองเรือทะเลดำ จากเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนปีที่แล้ว สำนักข่าว Military Review ได้มีการรายงานถึงประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครง มีการประกาศที่จะถอนเอกอัครราชทูต และจะยุติความร่วมมือทางทหารกับทางการไนเจอร์ พร้อมกับมีการเสริมกองทหารฝรั่งเศส จะกลับเข้าไปอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า ข้อมูลเกี่ยวกับการตัดสินใจของประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอ็มมานูเอล มาครงที่จะทำการถอนทหารออกจากไนเจอร์ได้รับการยืนยันแล้วซึ่งในขั้นต้นของการตัดสินใจครั้งนี้ได้รับการประกาศโดยฝ่ายบริหารของประมุขแห่งรัฐฝรั่งเศสเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนค่ะรัฐบาลชุดใหม่ของไนเจอร์ก็มีการเรียกร้องให้ปารีสทำการถอนกองกำลังทหารฝรั่งเศสออกจากประเทศไปนีอาเมมีการเรียกกองกำลังนี้ว่าเป็นกองกำลังยึดครองโดยเสริมว่าพวกเขาตั้งใจที่จะกำจัดมรดกตกทอดจากอาณานิคมฝรั่งเศสนอกจากนี้ยังมีการยื่นคำขาดให้ถอนทหารฝรั่งเศสภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงด้วยทั้งนี้ค่ะต่อมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่เพิ่งผ่านมานี้เว็บไซต์ Top War ค่ะมีการออกมาเผยแพร่ข้อมูลล่าสุดในสถานการณ์ของไนเจอร์ว่ากองทหารอเมริกันจะออกจากไนเจอร์ตามฝรั่งเศสเพราะเจ้าหน้าที่ทำการฝ่าฝืนข้อตกลงทางทหารทวิภาคีที่อนุญาตให้กองทัพสหรัฐอยู่ในประเทศได้ซึ่งเรื่องนี้ค่ะรายงานโดยสื่อตะวันตกและได้รับการยืนยันจากกระทรวงกลาโหมไนเจอร์ได้มีการยุติความร่วมมือกับสหรัฐในด้านการทหารและเรียกร้องให้วอชิงตันถอนทหารอเมริกันออกจากประเทศโดยเร็วที่สุดดังที่อามาดูอับรามันตัวแทนของรัฐบาลกล่าวไนเจอร์ยังประณามข้อตกลงเกี่ยวกับการมีตัวแทนของเพนตากอนอยู่ในประเทศโดยระบุว่าการปรากฏตัวของกองทัพอเมริกันถือเป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เหตุผลในการตัดสินใจครั้งนี้ค่ะก็คือการเยือนประเทศของรองหัวหน้ากระทรวงการต่างประเทศสหรัฐประจำทวีปแอฟริกามอลลี่ลีซึ่งพยายามที่จะสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ของประเทศด้วยน้ำเสียงที่ไม่ใส่ใจชาวไนเจอร์ไม่ชอบทัศนคติที่กักขฬะนี้ตามที่มีการรายงานในนีอาเมตัวแทนกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐค่ะพยายามที่จะกล่าวหาไนเจอร์ว่าเป็นผู้จัดหายูเรเนียมให้กับอิหร่านและมีความเป็นมิตรกับรัสเซียและอิหร่านเพื่อเป็นการตอบสนองต่อคำกล่าวหานี้พวกเขาจึงมีการเตือนว่าชาวอเมริกันในไนเจอร์ไม่ได้ต่อสู้กับการก่อการร้ายเครื่องบินของสหรัฐบินไปทุกที่ที่ต้องการและไนเจอร์ยังจ่ายค่าบำรุงรักษาส่วนหนึ่งด้วยโดยทั่วไปแล้วชาวไนเจอร์ไม่ต้องการเพื่อนบ้านเช่นนี้และแนะนำให้พวกอเมริกันกลับบ้านของตัวเองไปนำเสียงการข่มขู่และการวางตัวในการเจรจาที่กำหนดโดยคณะผู้แทนชาวอเมริกันกระตุ้นให้ผู้นำไนเจอร์ก้าวย่างอย่างเฉียบแหลมและนี่ค่ะก็เป็นจุดแตกหักครั้งสุดท้ายในความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาช่องเทเลแกรมแอฟริกา Initiative ระบุ เพนตากอนมีการยืนยันว่าได้รับการแถลงการจากทางการไนเจอร์แล้วและตอนนี้กำลังตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรในสถานการณ์นี้ชาวอเมริกันไม่ต้องการสูญเสียฐานทัพในไนเจอร์ส่วนทางด้านของรัสเซียค่ะรัฐมนตรีกลาโหมเซอร์เกย์ ซอยกูก็ได้มีการสั่งให้กองเรือบัญชาการทะเลดำใช้มาตรการในการติดตั้งอำนาจการยิงเพิ่มบนเรือเพื่อที่จะทำการป้องกันเรือไร้คนขับที่ยูเครนโจมตีหน่วยข่าวของกรมทหารค่ะยังมีการรายงานอีกว่าวันนี้ในฐานะส่วนหนึ่งของการเดินทาง การทำงานของซอยกูได้มีการไปเยี่ยมชมจุดบังคับบัญชาของกองเรือทะเลดำซึ่งเขาได้ยินรายงานจากผู้บังคับบัญชาและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันและการปฏิบัติการภารกิจต่อสู้ในพื้นที่รับผิดชอบรัฐมนตรีค่ะได้รับคำสั่งให้ทำการจัดเตรียมอาวุธเพิ่มเติมให้กับเรือรวมถึงปืนกลหนักเพื่อขับไล่การโจมตีโดยเรือไร้คนขับของกองทัพยูเครนนอกจากนี้ค่ะซอยกูยังมีการกำหนดให้กองเรือทำหน้าที่ฝึกขับไล่โดรนโจมตีทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนด้วย รัฐมนตรีซอยกูค่ะกล่าวว่ามีความจำเป็นที่จะต้องมีการฝึกอบรมบุคลากรทุกวันการฝึกและขับไล่การโจมตีทางอากาศและการโจมตีด้วยเรือไร้คนขับดำเนินการทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อให้ทีมงานของเราทุกคนพร้อมก่อนหน้านี้ค่ะเซเลนสกี้ได้มีการกล่าวอ้างว่าโดรนหรือว่า ยู เอ วี ของยูเครนเกือบครึ่งหนึ่งของกองเรือทะเลดำได้ทำการปล่อยโดรนต่างๆบริเวณทะเลดำภายใต้การคุ้มครองโครงสร้างพื้นฐานของท่าเรือซึ่งเคียฟค่ะมีการอ้างว่าได้มีการปลดปล่อยพื้นที่ทางตะวันตกของทะเลดำจากเรือรัสเซียแล้ว อังกฤษป่วนค่ะเพลิงโหมเรือรบ สามพัน ล้านปอนด์บึมสนั่นทหารเสียชีวิต สิบ ลูกเรือหนีวุ่นแบบนี้ส่งช่วยสหรัฐในทะเลแดงไม่ได้แล้วเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาท็อปวอลค่ะมีการออกมาระบุที่อังกฤษจะมีเวลาในการส่งเรือบรรทุกเครื่องบินหลัก เอช เอ็ม เอส Queen Elizabeth เข้าเทียบท่าเนื่องจากปัญหาเกี่ยวกับใบพัดเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่สอง เอช เอ็ม เอส Prince of Wales ก็พังสำหรับสหราชอาณาจักรค่ะควรที่จะมีส่วนร่วมในการซ้อมรบกับนาโต้ที่ใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามเย็น Steadfast Defender สองพันยี่สิบสี่ โดยจะต้องทำการส่งเรือเข้าไปร่วมค่ะนำโดย เอช เอ็ม เอส Queen Elizabeth แต่ปรากฏว่าก็ไม่ประสบความสำเร็จมีการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเรือบรรทุกเครื่องบินและส่ง เอ ยู จี ไปอีกลำต่อมาวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม Blockdit World Update ก็มีการออกมาโพสต์ข้อความว่าสหรัฐเสียดายเรือ เอ็ม วี ทู Confidence ที่โดนอาวุธของเยเมนจนอับปาง แต่แล้วค่ะก็เจอซ้ำด้วยโดรนพลีชีพโจมตีใส่เรือลากทำให้เรือรบอัลซาสฝรั่งเศสค่ะต้องมีการใช้ปืนซูเปอร์ราพิดขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตรและขีปนาวุธเอสเตอร์ราคาลูกละ เจ็ดสิบ ล้านบาทสกัดกั้นโดรนเยเมนในราคา เจ็ดหมื่น บาทแต่โดรนพลีชีพบางลำค่ะก็สามารถที่จะหลุดแล้วก็ไปโจมตีอัดซ้ำกับเรือของอเมริกาจนได้จนทำให้เกิดเหตุเพลิงไหม้ขนาดใหญ่บนเรือบรรทุกเครื่องบินที่ชื่อว่า อาร์ ศูนย์ แปด Queen Elizabeth ของอังกฤษที่ลอยอยู่ในทะเลล่าสุดค่ะวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาเว็บไซต์ Top War ก็มีการออกมารายงานถึงความคืบหน้ากรณีดังกล่าวบอกว่าผลจากเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นบนเรือรบเรือของกองทัพเรืออังกฤษ เอช เอ็ม เอส Queen Elizabeth ทำให้ลูกเรือ สิบ คนค่ะขอความช่วยเหลือทางการแพทย์ด่วน ซึ่งเปลวเพลิงค่ะก็ลุกโชติช่วงนะคะท่วมเรือบรรทุกเครื่องบินทำให้มีเตียงที่อยู่บนเรือนั้นเสียหายไปประมาณ หนึ่งร้อย เตียงสำหรับเรือรบลำนี้ค่ะมีมูลค่าประมาณ สามพัน ล้านปอนด์หรือมากกว่า สามจุดแปด พันล้านดอลลาร์ถูกเพลิงไหม้ขณะที่จอดเทียบท่าที่แกลนมันแลนด์บนชายฝั่งล็อกลองของสกอตแลนด์จากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะทำให้เจ้าหน้าที่ทหารเสียชีวิตและกระสุนก็ระเบิดด้วยอย่างไรก็ตามค่ะต่อมาพบว่าลูกเรือ สิบ คนบนเรือค่ะมีการไปขอความช่วยเหลือจากแพทย์หลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้ท่วมบริเวณที่อยู่อาศัยของลูกเรือจากข้อมูลเบื้องต้นค่ะเพลิงไหม้เนี่ยก็เริ่มจากในห้องปรับอากาศของเรือบรรทุกเครื่องบินตามรายงานของสื่อสิ่งพิมพ์ของอังกฤษ The Sun ก็ยังมีการระบุคำสั่งค่ะให้ทำการเคลียร์ชั้นล่างของเรือซึ่งก็เกิดขึ้นค่ะหลังจากที่เกิดเพลิงไหม้แล้วก็ลูกเรือมีการรวมตัวกันในโรงเก็บเครื่องบินเรือบรรทุกเครื่องบิน Queen Elizabeth ค่ะเดินทางมาถึงท่าเรือสกอตแลนด์แล้วเพื่อดำเนินการซ่อมแซมในจุดที่จำเป็นคาดว่าเรือลำนี้จะถูกแทนที่ด้วยเรือบรรทุกเครื่องบินในเครือนั่นก็คือเรือรบ เอช เอ็ม เอส Prince of Wales ในขณะที่เรือลำนี้ก็อยู่ระหว่างการซ่อมแซมเช่นกันจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะก็ทำให้หวนย้อนถึงครั้งหนึ่งที่กองทัพเรืออังกฤษเคยทรงอำนาจนำไปสู่ความจริงที่ว่าลอนดอนขณะนี้จะไม่สามารถสนับสนุนพันธมิตรอย่างเต็มที่ในการเผชิญหน้ากับกลุ่มฮูตีเยเมนในทะเลแดงขณะที่ในวันเดียวกันนะคะก็มีความเคลื่อนไหวจาก เอ็น ซี คาซาลีรองประธานาธิบดีอิหร่านฝ่ายกิจการสตรีและครอบครัวระหว่างการประชุมที่นิวยอร์กกับอูจูเคนเนดีโอฮาเนนีประธานาธิบดีไนจีเรียที่มีการเรียกร้องให้มีการจัดตั้งแนวร่วมระหว่างประเทศเพื่อต่อต้านอิสราเอลตามรายงานของสำนักข่าวในอิหร่านระหว่างการอภิปรายเรื่องความขัดแย้งด้วยอาวุธในฉนวนกาซาคาซาลีมีการตั้งข้อสังเกตถึงความกังวลของเตหะรานเกี่ยวกับจำนวนผู้สูญเสียและบาดเจ็บของชาวกาซาที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับความอดอยากในดินแดนปาเลสไตน์โดยรวมแล้วตามรายงานของกระทรวงสาธารณสุขฉนวนกาซาจำนวนผู้สูญเสียจากการโจมตีของอิสราเอลในดินแดนของวงล้อมปาเลสไตน์นั้นนับตั้งแต่เริ่มต้นการสู้รบอย่างแข็งขันมีมากกว่า สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คนและบาดเจ็บมากกว่า เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย คนตามรายงานของกระทรวงในช่วง หกสิบสาม ชั่วโมงที่ผ่านมาเป็นผลมาจากการโจมตีของกองทัพอิสราเอลในภูมิภาคมีพลเรือนเสียชีวิต หนึ่งร้อยสิบสอง ราย